ขอสำหรับคลิปนี้นะครับ
อยากลองครับ
เอ๊ะจุกจุกจุก
ผมจะพามาดูเสี่ยนงครับ JK เกษตรฟาร์มครับฝึกไถนาครับ
จับจับจุกครั้งหนึ่งตั้งไอ้กัดจูแต่
จับไถ
เออเราเป็นชุดเล็กก็จนแต่แต่
โอ้ยที่มึงวัดไหน
เฮ้ย
เนาะ ไว้จะวิ่งจ้าไอ้เจ๊
เออจูไอ้ไอ้เจ็ดเรื่องจะจูคลามไปดัง
เออเลย
ไอ้จูจูจู
น่าเด็ก
จู
เดี๋ยวลงอยากลองบ้างครับ
เฮ้ย ตั้งฟังไอ้เรื่องจะตั้ง
โอเค
ผมไม่เคยไถนาเลยไม่เคยเลย
เออไอ้ตั้งไอ้สกอตเฮ้ย
ต่อวัดไอ้เจ๊กัดเจ๊
เออไอ้สกอตเออ
ตั้งกัดก่อน
หนัง
เฮ้ย
เอา
รถยังไม่เคยไม่เคยได้ขับเลย
เฮ้ย
รถไถ
ไอ้สกอตตุยเออไอ้เลือกจะจู
เอาไหนวะ เอาเดี๋ยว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 เอาไหม
ถ้ากดอะถ้ากดมันมันก็ขึ้นตื้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้ายกมันจะเข้าลึก
ใช่
เรายังไม่รู้จังหวะ
เออ
จังหวะอัน
เสียนงอยาก
อืม
เฮ้ย
ลองครับเอาลองดู
ลองแม่ใหม่ด้วยครับตัวนี้
ไม่ใหม่เลย
ตัวนี้อายุกี่ขวบแล้วดิหมอแบง
อืม
สองศพกว่า
สองขวบกว่านะ
ครับ หมอแบงค์บอกสูตรว่าถ้ากด
ไอ้ลูกจะ
มันก็จะ
จดจะเฮ้
เอ่อ
เฮ้
หงายขึ้นแล้วก็
ไปเดินเดินไอ้กอด
มันก็จะลงไม่ค่อยลึกครับ ก็จะควายก็จะเดินง่าย แต่ถ้าเรากดมันจะลงลึก ควายก็จะเดินไม่ไหวครับ
กอดกอดมาไปจบไปโมโม
อืมต้องกดให้มันพอดีพอดีครับ
ไอ้เล็กจะแต่จู
ต้องรู้จังหวะครับเทคนิค
เออเออเออจบไอ้กอดกอดเออจะจำจดไปตัวตายไปจบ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  กอดกอด
บอกด้วยว่า
กอด
เสียนงบอกบอกด้วย
ลง เฮ้ย
เดี๋ยวเอาไปไป
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเดี๋ยวเราจับจังหวะไม่ได้เดี๋ยวเออ
เฮ้ย ไป
ถูกแล้ว ไปไป
กอดเออ
ไม่ธรรมดานะครับนี่
ไป
เออลงลงลง
ลงลง
วันแรกครับ
มีลงแล้วตอนนี้
จับตัวตัว
วันแรกนี่เป็นเลยครับ
ลง จะ
มีเทคนิคนะครับ หมอแบงค์บอกว่าไม่มีเทคนิค
จะไปให้ลงลง
ก็ ครูบา
อย่างนี้ลงข้าง
กอดกอดเออ
อันนี้ข้าง
เออจะให้ ลง
ดูด้วยนะครับ
ต้องจบได้
ดูที่
กอดจบได้ก็เข้าตามเอาโจได้จะนะไอ้ตารถจะให้
เออ
ไอ้จากเนี่ยจะเข้าตามนะตลอดกอดได้ได้ได้บัตรท่องล่า ไปโอ้ของเวียเฮ้ย เออฮอต ฮอตลึกลึกจะ
เอา
ตีจะฮอต ฮอต
ก็ผูกมัด
กลับมาดิ
เอา
มาดิลง
นี่ครับการกลับตัวครับ
มาดิฮอต เฮ้ย ลงเฮ้ยลง
นี่ครับลงครับ กลับไปรอยเดิมครับ
ก็เดิมพดกลิไปพดได้ได้ชายชายเฮ้ย เฮ้ย เกิดมึงก็อย่างนี้ไอ้โจทย์ไอ้จะจับเนี่ยรอยรอยเออก็กอดคนเองนะ มาที่จะมันไปโจทย์มันโมมแบบนี้เออจะกอดเฮ้ย
เอาไป
เฮ้ยไป
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
ไป
เอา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 เดิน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 
เฮ้ย
ไปไอ้จับข้างๆแสดงว่ะ ไอ้ที่ช่วยจับข้างๆเนี่ยแสดงอะไรจับแก
ฝึก
เออดีครับผมไปเป็นแล้ว
ฝึกควายไถนานะครับไม่ได้ทารุณสัตว์นะครับ ตัวนี้คือกำลังฝึกอยู่ครับ
ลง
ฝึกฝึกควายไถนาด้วยก็ฝึกเสียนงไถนาด้วย
เออเออ เฮ้ย
อ่ะ
ก็ทำมาคอมตี ไอ้เจ้าต้องขัดตอนนี้ก็ได้ไอ้มักรุ่นมักไว้ได้ จำตะกี้ด้วยโจดได้เจ็บนะ อืม ได้มักลุกติดกับจบละมุมเดินละมุมเอาละมุมเลยเจ็บ ไอ้ชนะตัวละมุม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เด้ง เด้ง มุดตัวได้เจ้ អត់អត់អត់ អត់អើអត់ลง จบลง ลง อีโจตัวใจเจ๊เออเอาตัวชายกี้มาคะแนน
ครับ
มาดาตัวกี้ลง
หมอแบงค์สั่งแล้ว
ลงเตี้ยจบ
สั่งควายหรือสั่งเสียนงนี่
สั่งสั่งทั้งสองเลยเอาลงเอาไป
กอดกอดเออกอดกอดเออกอดเออโม่โม่ได้
เอา
นี่ครับ
ตีนไปโรพองไปโรเออลง
เป็นแล้วครับเริ่มได้แล้วครับคล่องแล้วครับ
ไป
เออสกอตเรื่องสกอต
ฝึกฝึกจิตนะฝึกอะไรนะที่เขาเรียกอะไรนะ
ตรงครับตรง
เอา
ทั้งสองทางอ่ะ
เอาตรงไป
ฝึกทั้งสองทาง
จิตสัมผัส
เออตรงเออเอาเออ
ครับจิตสัมผัสครับ
ไป
กอดเออจ่อย
เอาไป
คนไถกับ
มือไปพองมือมือกอดพอง
ควายต้องเป็นหนึ่งเดียวกันครับดูควายด้วยดูคันไถด้วยครับ
เอาไปเลย เอาไปไป
เออ
ไป
ตีนจริงจบติ๊กไปจบเนี่ยจบลงลง
เอาลงลงลง
เออกอดกอดเออจ่อย
เอา เอา
ใจจะรถเลยเออก็ได้
เอาไป ไป
มาก็ได้คอมรุยจดเลยเฮ้
ไป ไป
เฮ้
ไปเลย
เฮ้ไป
ไป
เฮ้ เฮ้ลง
อ่ะไปไปเสียนงอ่ะไปไปบ้านเลย
ไป
กอดกอดกอดเออจุดรูจุดรูปัด
ไป ไปไป ไป ไป ไปไป ไป
อด
เอา
อนุรักษ์ครับ
เยอะเยอะ
ไม่มีแล้วครับ แบบนี้ส่วนน้อยแล้วครับนี่
เฮ้
ใช่ครับหาดูได้ยากครับ
ครับผมหาชมยาก
ลูกหลานท่านใดที่ยังไม่เคยพบเคยเจอครับดูได้ที่นี่ครับ
ลง จับเฮ้
ต้อง
ช่อง
ไปเฮ้
รักเกียรติฟาร์มครับแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
JK เกษตรฟาร์มครับ
เฮ้เดี๋ยวก่อน
แล้วก็
เฮ้
ไป
เฮ้ ไปไปเฮ้นี่นี่นี่
ไปไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปข้างหน้า
เฮ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
อ้าวรูท
เอาลุดลุด
ถอยเอาไปไปยังถอย ถอยไป
ควายใหม่เจอคนไถใหม่อีก
อันนี้คือหัดหัด
อืม
ใหม่ครับ
ไถพร้อมกันครับไถพร้อมกัน
คน ก็ใหม่ครับ
ไปตี
ควายก็ใหม่ครับ
กดกดได้กดได้เออในบัตรจริงจังว่าเราตรองให้เอ็นคงเซได้เลยบัตรจริงเออ
แต่วัสดุอุปกรณ์นี้ระดับบรรพบุรุษครับ
กดเจอเลยเฮ้ เฮ้ย นี่เลยเจียนดอกไป เฮ้ยไป
แรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ลง กดเอ็กดเตือนไป กดนู่นเสมอบัตรที่ระบบไม่ได้ระบบมันตึงอย่างนะ เออกดไปกดนู่นมันตึงไปนู่นเนี่ยเบาะได้เต็กไปคือ
ชาวนานะครับ โบราณก็ต้อง
ไอ้ลือครั้งจอดรูเจกดเธอ
ใช้นี่นะครับ
แต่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 รถ
ไอ้บัต เออกดจะเรียกจะกดเรียกเออ ไอ้เวทแต่แต่ลือ จับกดเออสมุดมือเนี่ยเออ
ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะครับนี่
เราตัดจะเข้าได้เออ
เป็นที่ด่าๆกันนะครับ
ไอ้ไอ้ครั้งเรียกไปดอกมือสบาย
ไป
ดูเขาครับนี่
ไป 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 ไป
รู้ยิ่งกว่าคนบางคนนี่ครับนี่
ต่อแล้ว
บอกยังไงก็ไปอย่างนั้นนะครับ
ครับ
นี่ครับ
เป็นไงบ้างครับเสียนง
โอ้ตอนนี้ครับสุดยอดเลยครับ มือใหม่ครับควาย ควายใหม่ผมก็ใหม่ครับสุดยอดเลยตอนนี้ครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นี่ครับการไถ
ครับ
นี่ครับดูครับ ไถควายแบบโบราณนะครับ ไม่ต้องเติมน้ำมันครับใช้แต่แรงอย่างเดียวครับตอนนี้ดูครับ
นี่
นี่เป็นนี่ครับเมื่อกี้ผมก็หัดไปเกือบสิบรอบนะครับโอ้โหสุดยอดเลย
น้ำหนักลดไปกี่โล
สุดยอดนี่คืออะไรครับ
สุดยอดคือมัน เหนื่อยครับ
เหนื่อยใช่ได้
เรายังไม่ชินเราไม่เรายังไม่ชิน
ครับหอบเลยครับ
เออขอบเลยครับ
ขาสั่น
ครับผม ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มนะครับจากคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับผม